โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ X The Toy List กันนะครับทุกคน
เอาพูดผิด
ช่อง X The Toilet ด้วยทั้งเพจทั้งช่อง
อืม
วันนี้นะครับทุกคนเราได้
กรุง
กุ้งเผาสองโล อันนี้คือเผายังไม่หมด
ใช่
แล้วก็อันนี้ผมเอามากินคนเดียวนะครับ
ใช่
มาลองกินดูซาซิมินะครับ
ค่ะ
ทุกคนอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจากทางร้าน
ใช่ค่ะ
อยากให้คนแบบดูดูเนาะก็ ไอขวดหนึ่งอะขวดละห้าสิบได้นิดเดียวเองครับ เพราะว่าน้ำจิ้มเขาอร่อย
ใช่ค่ะแล้วก็อีก
แล้วก็นี่ไอ้นี่
อย่างค่ะ ดูค่ะทุกคน
สามร้อย
สามร้อยค่ะ
เฮ้ย ก็ก็
สองร้อยแปดสิบเก้าบาท
อืมก็ตีไปเป็นสามร้อยเลยอันนี้เป็นกลมๆ
ก็เหมือนสามร้อยอ่ะทุกคนดู
ดูดู เอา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 ให้คนดูดู
อืมคนดูดูมีไข่ชะอม กับกุ้ง
กี่ตัว
กุ้งสามตัว
กุ้งตัวละร้อย
ดู
โอ
ไม่ได้พูดเล่นนะทุกค้นจริงๆมาดูได้เลย
เออแบบ เอาง่ายๆคือตัวนี้ปวดหัวเลยแบบโอ้โห
เออกุ้งสี่ตัวทุกคน
ผมกับแจนเนี่ยวันนี้เราอ่ะจะมากินกุ้งเผาแล้วก็กุ้งซาซิมิแล้วก็อะไรนี่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร
แกงส้มแกงส้มชะอมไข่
นั่นแหละ
เอ้ยแกงส้มชะอมไข่แกงส้มชะอมกุ้ง
อียังกระซางหรอแม่งนี่โอเคนะครับทุกคนเรามาเริ่มรับประทานกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มนะครับเพิ่งทำเสร็จเสร็จร้อนๆเลยนะครับ ทุกคนมาจะมาลอง
กุ้งก็คือเผาเองนะคะ
ใช่กุ้งซื้อมาเผาแบบ อันนี้เลย
แต่ว่ารสชาติน่ะอร่อยนะทุกคนอันเนี้ย แต่ราคามันแพงไป
แซ่บแซ่บกว่าราคามันเกินเกินจริงอะ ซ้ำเอาง่ายๆซ้ำคาแรงคนคนแบบคนหนึ่งเลยต่อมือเลยอะ
อืมแต่ว่าแพง
แม่งเป็นไงบ่ไหวกันนะ
บ่แพงไปหน่อยเลยแพงหลายๆนะ
อืม
อืมคือ
ก็ยังน้ำขนมจีนอะ เหลือก็จะจังกินน้ำขนมจีนเลย
ก็แมงแกงส้มไหม
บ่ได้มีอย่างพิเศษเลยสามร้อย เที่ยวเดียวเท่านั้นอะเนาะ อ่านี่ของที่เด็ดเท่านั้นมันอยู่มุมนี้ อืม
กุ้งเผาคือซื้อมาตั้งสองโลนะทุกคน แต่ว่ายังย่างไม่หมดนะเหลืออีกอีกเป็นกะละมัง
เยอะอยู่นะ
ถ้าจะย่างหมดก็คือคงได้กินตอนตีหนึ่ง
อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดร้อนๆเย็นๆฉ่ำๆ
น้ำจิ้มน่าจะแบ่งสองเนาะ
อือหือ กับข้าว ร้อน
ไม่ร้อนนะ
ๆ อันนี้ยังโอเคกว่าน้ำเชื่อมเนาะ ครับ เอาง่ายๆซื้ออันนี้ซื้อกุ้งได้โลหนึ่ง เพิ่มเงินเพิ่มเงินแป๊บหนึ่งซื้อกุ้งโลหนึ่ง
ดูลง แต่เอาอันนั้นได้ไหมเชชู
เอาไปดิให้เขาบอก
เชชูเปียก
มา คือกินซื้อมากินได้นะครับทุกคนแต่ว่าอย่ากินบ่อยนะครับเปลืองนะครับนานๆทีกิน ซื้อกินได้อย่ากินบ่อยมันเปลืองนะครับเป็นแบบอันนี้เราซื้อว่าถ้าถ้าไม่ถ่ายคลิปก็ไม่ซื้อมากินนะครับซื้อมาถ่ายคลิปเฉยๆน่าเถอะเนาะ
อืม
ก็ไปสีน้ำหอมมากป่ะ
อืม
เขาก็เลยกินอ๋อกินอันนี้นึกว่ากินน้ำหอม
สภาพ
อือหือ
กินกุ้งเฉยๆจะให้ไปสีน้ำหอมเพื่อแต่ทำไมหยวนหยวนมาสิเนาะ
อืม
อันนี้คือเป็นข้าวเช้าเลยนะทุกคนคาบแรกเลยนะของวันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะมาลองซาซิมินะครับทุกคนอือหืออันนี้คือล้างน้ำมาแล้วนะล้างน้ำสะอาดมาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทุกคนนะ
เรามัวแต่ทำอะไรเธอถึงไม่กินข้าว
ฮะมัวแต่แบบทำงานทำการนะครับไม่ใช่เราดูนั่นไง
ดูอะไร
ดูไลฟ์สด
อ๋อดูข่าวพี่แตงโม
ใช่ครับใช่ครับอร่อยเนื้อนุ่มแน่นเพราะว่ามันเป็นกุ้งสดสดไม่ใช่กุ้งตายกินกับข้าวลองดูอือหือมาดิเนี่ย
หึ
สมราคาเนี่ยหรือมันสมราคาเนี่ยดีวะมันแพง
เป็นกินกุ้งเผาอะทุกคนแต่จะไม่ชอบซื้อกุ้งตายมากิน
ทำไมครับ
ชอบแบบเป็นๆแล้วมาเผาเองดีกว่าอร่อยไอ้กุ้งตายมันสุกก็จริงนะแต่ว่าเนื้อมันเหลวๆอ่ะมันไม่แน่นเหมือนไอ้เป็นๆอ่ะเธอว่าไหม
ใช่ครับใครๆก็อยากกินแบบสดๆแหละ
อืม
อืม ซาซิมินะครับทุกคนใครชอบแบบดิบๆซาซิมินี่เลยกุ้งนี่
รสชาติก็คืออร่อยนะทุกคนแกงส้ม ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ
แต่แพงไปหลายครับแพงไปเยอะมาก เอาง่ายๆเนี่ยยี่สิบบาทถุงละยี่สิบอยู่อยู่ตามแบบนี้นะตลาดนัดนะ
แต่มันไม่อร่อยไง
ก็แต่แต่นั่นแหละกับกับแลกกันแลกกันไปอ่ะ มา อืม หวาน หวานหวานไปเลย หวานหวานมันมันนะครับออกหวานหวานก่อนดีกว่า ออกหวานหวานนิดนึง อร่อย นะครับแต่ว่ากินเยอะไม่ดีนะครับมันเพราะว่ามัน
มันเปลือง
ไม่ กินเยอะมันไม่ดีมันเอ่ออะไรวะมันมันมันไม่ทำสุกไหม กินอันสุกๆดีกว่านะครับทุกคนเนาะกินสุกๆดีกว่า กินดิบๆดิบๆไปกินได้นานๆทีกินแต่ว่า แนะนำให้กินสุกดีกว่านะครับทุกคน
ทำไมอิ่มวะ อันเนี้ยถามแจนว่าแจนกินอีกไหม
อืม
กินนะทุกคนถ้าแจนซื้ออีกไหมแจนซื้อนะ แต่น่าจะเป็นปีละครั้ง อืม นานๆอ่ะทุกคนถึงจะสั่งกินอีกนะ เพราะว่าสู้ราคาไม่ไหว
อ่า เอาง่ายๆอ่า อาหารวันเนี้ย เกือบหนึ่งพันบาท
ไม่เกือบอ่ะ
เออพันหนึ่งอ่ะ พันเลยแหละ กุ้งกับเจ็ดร้อยห้าสิบ เห็นปะกุ้งเจ็ดร้อยห้าสิบอันนี้ก็สองร้อยแปดสิบอืมพัน พันเลยแหละ ประเด็นอะคือวันนี้จะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วครับทุกคน คือจะมาซื้อกุ้งเนี่ยมากินเฉยๆเนาะ เพราะว่ามันมีน้ำจิ้มเหลืออยู่น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันเหลือ ก็เลยคุยกับแจน บอกว่า ไปซื้อกุ้งมาทำดีไหมเดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะแบบเสีย นะครับทุกคนเอาไปเอามาปุ๊บผมเลยบอกว่าเฮ้ยแจนถ่ายคลิปดีกว่าแบบให้คนดูดูดูด้วยเนาะ
เอาไปเอามา
แบบ เออเอาไปเอามาแบบ
<laughs>
ก็เลยบอกว่าถ่ายคลิปดีกว่าให้คนดูดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่
เขาบอกลากอะไรเลย
เราไม่ได้ลงคลิปนาน
ฉันว่ายัง
อืม
เผ็ดอ่ะทุกคนน้ำจิ้มเผ็ด เผ็ดไหม
ธรรมดา
เผ็ด คุณนะเอามาเผ็ด
อืมมันซีดแบบความอร่อยมันคือ ซีดแบบว่าความอร่อยแบบอร่อยเฟอร์เบอร์วัง อืม เอาง่ายๆคือ ไอ้ที่เหลือก็กินพรุ่งนี้เช้าก็ได้เนาะเธอเนาะ
อืม
ที่มันยังไม่ย่างเราก็ย่างพรุ่งนี้ก็ได้
อืม
อืม แซ่บจนน้ำมูกไหลอ่ะ อืม
ช่วงนี้ก็โควิดเนาะทุกคนกำลังระบาดอีกแล้วเนาะ ก็เลยต้องซื้อมาย่างเองที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ไปซื้อเอาไม่กินที่ร้าน อันนี้เป็นอาหารอาหารหรูเลยเนาะเธอเนาะ
อืมร้านแบบสไตล์ฝรั่งอ่ะ แบบริมเหมือนสสไตล์ที่เราแบบไปเกาะไปไปเกาะเกาะหนึ่งอ่ะเนาะแล้วมีร้านอาหารแบบทะเลเผาอ่ะอย่างนั้นเลยครับ ล่าสุดก็แบบว่าโควิดเนาะที่เราแบบพา พาหมาพาสุนัข ไปวิ่งเล่น
หาดชานม
อืม แล้วทีเนี้ย พี่คนที่พาเอ่อหมาของของแกไปเหมือนกันน่ะ พาลูกๆแกไปอ่ะ
เบาๆเลยพอเธอ
ทำไม
นั่นเป็นงานเงินพออยู่
หืม
นั่นเป็นงานเงินเดี๋ยวเขาถึงจม
มันเป็นยังนอก ทีเนี้ย แล้วเราก็ ไป ล่าสุดที่ไปหาแก แกบอกว่า แกน่ะโทรไปหาแกว่าวันนี้ไปไหม ไปวิ่งได้ไหมคะ พี่แกบอกว่าเอ้ยพี่ไม่สบายค่ะเออก็เลยไม่ได้ไปเนาะ แล้วพออีกวันหนึ่งปุ๊บ อ่านัดกันไปเอาเสื้อเสื้อชานมเนาะซื้อไปซื้อก็ใส่แมสใส่อะไรก็ยืนยืนห่างกันนะครับ ก็ไปเอาเสื้อปุ๊บแล้วอีกวันหนึ่ง แกโทรมาบอกว่าแกติดโควิด พวกเราสองคนก็ไปตรวจ ก็ผลเป็นลบนะครับ ไปตรวจแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไม่รอช้านะทุกคน
ไม่รออะไรคือแบบถ้าแบบแกบอกว่าอ่าดูแลสุขภาพนะไปตรวจดูอืมก็เลยไปซื้อที่ตรวจแล้วก็มาตรวจเลยก็เป็นลบ
รู้ปุ๊บก็คือไปเลย
เอาง่ายๆทุกวันนี้มันมันไม่ค่อยอันนี้ไหมเออ มันไม่ค่อยน่ากลัวเนาะ มันแบบเป็นเป็นมันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วอ่ะ เนาะ สำหรับเขานะ แบบมันเหมือนเป็นแบบไข้ไปแล้วอ่ะเหมือนมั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 นเป็นโรคไข้อ่ะ ไข้หวัดอ่ะ เพราะมันมันมียารักษาคนก็ติดกันเยอะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาติดแล้วก็แบบรักษาเออก็หายอย่างเงี้ย
แต่ถ้าติดแล้วแบบมันจะไม่เหมือนเดิมไง ร่างกายอ่ะ
อืม
เราก็ซื้อพะโล้เนาะทุกคนสองคนกินสองโล
คนละโล
เออ หิวไงประเด็น
มันไม่กินอะไรเนาะ
ไหนเธอบอกว่าเธออิ่มไปใจแล้ว เชี่ยนี่
อ่าอร่อย อย่า อย่า
อืม
อย่างเธอ
เนี่ย
เดี๋ยวจะห่วย
หัวสิเนี่ยไม่หาย เพื่อยังมีให้จันกินหัวแล้วให้กินเนื้อ
เอ้าแจงก็กินเนื้อดิล่ะ
อืม
เดี๋ยวก็กินเนื้อเนาะ กินมาเจนมากินหัว
อืมเรากินหัว
หัวยัง
หัวกุ้ง
หัวหัวเขาอะไรดิ
หัวเนี่ย
หัวเขา
เนี่ย
ก็หัวเขาไง
อืมสิกินหัวเขาได้หัว
อ๋อ
อืม กินได้ไหม หัวเขา
ไม่รู้
กินให้ไหมอ่ะ
<laughs> อย่าเอาเธอให้ดี
กินให้เบิ่งดิ
อืม ปิดคลิปปะ
ปิดดิ
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับรอชมคลิปใหม่ๆของพวกเราสองคนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน